ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบางเข็มนะครับตำบลบางสาลาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ก็จะมา พูดถึงงานทอดกฐินสามัคคีนะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบางเข็มนะครับ นี่ก็เป็นชาวบ้านวัดบางเข็มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดั้งเดิม ปีปีนี้เราทอดวันที่เท่าไหร่ครับอีกครั้งหนึ่ง
วันที่เก้า
วันที่เก้าพฤศจิกายน
อืม
อ๋อครับ ทอดกฐินเพื่อบูรณะโบสถ์ว่าอย่างไรครับ
บูรณะในวัดนี้
พัฒนาวัด
ใช่
หลายๆอย่างครับ แล้วก็ วันที่เก้าคืนวันที่แปดนี้มีสมโภชอะไรไหม
จะไม่มีสมบูรณ์ที่ในวัดแต่ถ้าที่บ้านไม่รู้เขาจะมีบ้างไหมเจ้าภาพกฐิน
อ่าต้องดูดูอีกทีหนึ่ง แต่ทอดกฐินในวัน
ยังไม่หนีแต่ว่ายังไม่หนี
ทอดกฐินในวันวันเสาร์นะครับ
ใช่
วันเสาร์ที่เก้าแล้วก็เจ้าเจ้าภาพนี่เป็นคนที่ไหนครับ
เจ้า
มัน
คุณคุณอะไรครับ
คนบางเข้มค่ะ
บางเข็ม
จำชื่อได้ไหม
บาง คุณโยวเรียเซดานและนายเย็นเซดานแล้วก็
ครับ
เป็นญาติกันกับ สามพี่น้องนี่เป็นเป็นนาชายนาชาย
อ๋อครับ
นาชายนาบ้าเหมือนกัน
ก็ทอดกฐินนี่เราก็เรามีกลองยาวด้วยใช่ไหมพี่
นี่ค่ะ
ก็คือกลองยาวสามพี่น้องเลยนะครับ
ใช่
สามพี่น้องคนบางเข็ม วันที่เก้า ครับก็สุดท้ายแล้วก็ฝากเชิญชวนกันหน่อยครับอ่าเริ่มทีทีละคนเลยอ่าพี่พี่พิยุทธก็ได้อ่ะพระอาจารย์
ให้ให้ให้ตาน เจ้าวัดก่อนเรียนเชิญก่อนได้ตัดรอก่อน
เจ้าวัด ท่านท่านรองเจ้าวาดใช่ไหมครับอ่า
ใช่
เออก็เชิญญาติโยมที่มีจิตศรัทธาเลยครับ มารวมกันทำบุญที่วัดบางเข็มครับ
ครับ อ่าพี่ฝาก
ครับมามารวมบุญกันมากๆนะครับมาแลกลองยาวจ้ำเออจ้ำพี่น้องคนบางเข็มกันครับ
อ่าพี่ยุทธ
ครับก็ชื่นชวนทุกคนนะครับเข้ามาทำบุญกันที่วัดบางเข็มนะครับเราเป็นวัดที่ว่ายังพัฒนายังไม่ถึงอะไรที่นะครับ เพื่อเราล้ำกันได้พอได้สักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ก็ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
แล้วก็มีมีท่าน้ำสวยงามด้วยนะวัดบางเข็ม
ครับครับมี วิวทิวทัศน์หน้าหนังครับหน้าชุ่มครับ
ครับ
เอ่อวัดบางเข็มครับก็ชื่นชวนทุกท่านที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันทอดกฐินนะครับ
เอง ทุกคน
ครับอ่าพี่หมู
ค่ะก็เชิญรวมนะคะ ทุกคนเลยค่ะให้มารวมกันช่วยรวมบุญนะคะ วัดบางเข้ม ช่วยคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
วันเสาร์ที่เก้านะครับ
ก็ได้มารำได้มารำกลองยาวท่าพี่น้องด้วยค่ะ
อ่าครับอ่าพี่รุ่ง
จ้านะคะก็เรียนเชิญนะคะวัน ที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะคะตรงกับวันเสาร์นะคะจะมีการถอดกฐินสามัคคีนะคะที่วัดบางเข้มนะคะเพื่อที่จะมาบูรณาวัดนะคะที่วัดบางเข้มนะคะก็เรียนเชิญนะคะ เรือนบ้านหรือว่าคนอยู่ที่ไกลๆนะคะอยากจะมารวมบุญนะคะมากันได้นะคะถอดกฐินสามัคคีที่วัดบางเข้มค่ะก็เรียนเชิญนะคะ
ครับอ่าขอบคุณทุกท่านมากครับ